สวัสดีครับ จากที่ได้เคยทำคลิปนะครับสอนวิธีการลบเพื่อนใน Facebook นะครับด้วย Friend Remove นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่เป็น Extension นะครับของ Google Chrome ซึ่งได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน 2018 นะครับปัจจุบันนี้นะครับวิธีการนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมโปรแกรมมันใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำตัวใหม่นะครับที่จะใช้ในการลบเพื่อนนะครับใน Facebook ว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับใน Google Chrome ของเราเนี่ยครับเมื่อเราเปิด Google ขึ้นมา มาที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ ก็จะมีเมนูเลื่อนลงมา จากนั้นนะครับให้ไปที่เมนูเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ส่วนขยายหรือว่า Extention ตรงนี้นะครับ คลิก 1 ครั้งครับ จากนั้นก็จะเปิดหน้าส่วนขยายนะครับของ Google Chrome ขึ้นมา และให้มาคลิกที่นะครับ3ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาด้านล่างสุดเลยนะครับ เปิด Chrome Web Store นะครับ คลิก 1 ครั้งครับ ทีนี้นะครับเมื่อเข้าสู่หน้าเว็บ Chrome Web Store ตรงนี้นะครับ จะมีนะครับช่องสำหรับการค้นหาส่วนขยายนะครับ ในที่นี้ให้พิมพ์ Toolkit นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ T O L แล้วก็ KIT นะครับ พอพิมพ์ Toolkit ขึ้นมานะครับ ก็จะมีรายชื่อโปรแกรมมาให้เราเลือกนะครับ ในที่นี้ให้เลือกไปที่ Toolkit for FB นะครับ คลิก 1 ครั้งครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีส่วนขยายนะครับ มาแสดงให้เราเลือกนะครับว่ามีส่วนขยายอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกตัวแรกนะครับ หรือว่าตัวบนสุดเลยชื่อว่า Toolkit for FB นะครับ จากนั้นคลิกเพิ่มใน Chrome นะครับ คลิกตรงนี้เลย แล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมานะครับ หน้าต่างเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่เพิ่มส่วนขยายครับ พอเราคลิกเสร็จนะครับ สังเกตด้านล่างซ้ายมือนะครับ จะเริ่มทำการเพิ่มลงใน Chrome นะครับกำลังจะติดตั้งส่วนขยายนะครับ ให้กับ Google Chrome ของเรานะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งส่วนขยายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพิ่ม Toolkit for FB ลงใน Chrome แล้วนะครับ แล้วเราก็กดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในแถบเครื่องมือของเรานะครับ จะมีปุ่มเล็กๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ให้เรานะครับทำการเปิดโดยการคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการจะจัดการอะไรเกี่ยวกับ Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็น Click on Like Button นะครับ Accept for Reject on Friend Request นะครับ เราต้องการที่จะลบเพื่อนนะครับ เราก็ทำการเลื่อนหน้าจอลงมานะครับหมุนลูกกลิ้งเมาส์ตรงกลางก็ได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับ Unfriend นะครับ multiple slash on active แล้วก็ unfriend multiple slash on inactive นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกนะครับว่าเราจะลบแบบไหนระหว่างนะครับ unfriend multiple on inactive นะครับ ก็คือเพื่อนที่ไม่ได้ มีการเล่น Facebook นะครับ แต่ก็เป็นเพื่อนกับเราอยู่นะครับ หรือนะครับ unfriend multiple on active active ก็คือเป็นเพื่อนกับเราแล้วก็เล่นเฟซอยู่นะครับ สมมติว่าเราเลือกตัวนี้นะครับ ก็คลิกที่ start tool นะครับ inactive จากนั้นมันก็จะมาเปิดหน้า Facebook ของเรานะครับ แล้วมันก็จะ refresh หน้าจอนะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ในเฟซของผมเนี่ยบอกว่า no inactive friend found นะครับ ก็คือไม่เจอนะครับ ไม่เจอเพื่อนที่ไม่ active ของคุณนะครับ ที่จะลบนะครับ แล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ แต่ถ้าของใครมีหรือว่าเจอนะครับ มันก็จะขึ้น list รายชื่อขึ้นมานะครับ ว่ามีใครบ้าง เราก็แค่เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็มา select all friend นะครับ แล้วก็มาคลิก start remove friend นั่นเองนะครับ นี่คือคำสั่งที่ลบเพื่อนที่ไม่ได้ inactive กับเราแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมาคลิกที่เพื่อนนะครับ ที่ยังเป็นเพื่อนกันในเฟซอยู่ แล้วก็เล่นเฟซอยู่นะครับ แล้วก็เลือกลบเฉพาะบางคนอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ เราก็มาคลิกที่ start tool นะครับ เสร็จแล้วก็จะเปิดหน้าเฟซเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ refresh นะครับ กลับไปที่หน้า Toolkit จากนั้นนะครับเราก็ทำการเลื่อนลงมานะครับเราก็จะเห็นเพื่อนเรานะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นเพื่อนเราว่ามีใครบ้างนะครับ แล้วก็จะมีนะครับปุ่มสำหรับเลือกนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกนะครับ ว่าเราจะลบใครนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกดูได้นะครับ มี View Profile นะครับ ให้เราคลิกนะครับเพื่อดูโปรไฟล์ก็ได้นะครับ สังเกตว่าถ้าเรามีเพื่อนเยอะแถบตรงนี้ก็จะยาวนะครับ เราสามารถ เลื่อนดูว่ามีเพื่อนกี่คนนะครับ จะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมาเลยนะครับ ตึงตึงตึงนะครับมีใครบ้างนะครับ เป็นเพื่อนเรานะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติว่านะครับ เราจะลองเลือกที่จะลบสักคนนะครับ มีใครที่พอลบได้นะครับ ขอเลือกดูก่อนนะครับ สมมติว่าจะเลือกลบคนนี้ก็แล้วกันนะครับ เราก็คลิกนะครับหนึ่งครั้งนะครับเครื่องมือนี้ก็จะสไลด์มาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ มีหลายคนแล้วก็ไล่คลิกแบบนี้นะครับ ว่าเราจะลบใครบ้างไล่คลิกคลิกคลิกไปให้พอนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ Start ตรงนี้นะครับ Start Remove Friend นะครับ Start Remove Friend จากนั้นมันก็จะบอกว่านะครับ complete แล้วนะครับ ก็คือลบเรียบร้อยแล้วกดปุ่มตกลงนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ โปรแกรมตัวนี้ มันสามารถที่จะไล่ลบเพื่อนนะครับหลายๆคนหรือทีละคนแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะโชว์ alert ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ว่า complete เรียบร้อยนะครับ นี่คือโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า Toolkit for Facebook นะครับซึ่งเป็นส่วนขยายของ Google Chrome นะครับ โดยนะครับมันจะมาโชว์ปุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลองไปติดตั้งกันดูแล้วก็ลองไล่ลบกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ